โอเคครับพวกเราก็กลับมาเริ่ม part 5กันเลยครับ part สุดท้ายแล้วครับ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ กัปตันแจ็คกระแปโร่ คุมเรือแล้วเรือไม่ล่มชัวร์100%
ฮ่าฮ่าฮ่า
Let's see what's in here.
โอ้เสียงฮิวชอบมากเลย
เชี่ยแม่งยังโหลดไม่เสร็จเลยเนี่ย ตกใจอีลิ
มี Zero Saber แต่ไม่เอาชอบอันเนี้ย
เฮ้ยเปิด
ลงเรือมาเพื่ออะไร กาตานะอีกอันหนึ่งว่ะจ๊อบ
ไม่เอา
ไทยมอสอยู่ไอ้มอสเอาไปแล้ว
เฮ้ยขึ้นเตียงได้เว้ย
ได้เหรอ
มีไม้เป็นบอลกับกระทะ
ไปเถอะลุยเลย
มึงเป็นใคร
กูเป็นนักศึกษา
มันมีประตูอีกอันเหรอวะ
มีเหรอ
เออ
Rochelle, do you want me to tattoo your boyfriend's name on your arm?
มีขวานว่ะ
เนี่ย
ไปเร็วตามอักษรส้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไป
I'll just write greasy pig.
ไม่
We all know who we're talking about.
He is better looking than you.
Watch out! Spitter!
แทงแทงแทง แม่งติดปะวะ
หลบซ้ายก่อน ซ้ายมีหลุมอีก
โห
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว รอดแล้วรอดแล้ว
I ever tell you about the time my brother Steve told me he was picked up by some little green men and that
เฮ้อ
Sweetie, there's no such thing as aliens.
Zombies are real. I knew them movies were true.
มานี่มานี่ มานี่
Fussing and let
นี่มันลงมาข้างล่างได้
Reload.
เหรอ รอแป๊บนึงก็ลงมาทางเดิมไหมเหรอ
ไม่ใช่ทางเดิมนะ
Better.
มันลงไปข้างล่างอีกอะ
เหรอ มาลงแบบ assassin ประตูล็อก ทำไว้
อ้าวชิบหาย
ลงมาใหม่วะเนี่ย ไปฝั่งนี้ไหม
เพื่ออะไร ฝัก
แม่งเอ้ย
ลงมาทำหอยอะไรวะแล้วมึงจะสร้างทำมาทำไม
จะรู้ละ
อ้าวขึ้นอ้าว
อ๋อติดป้ายตกใจหมดเลย แต่เขาเห็นเขาเห็นทางไปแล้วแหละ เสียงอะไรวะ
นี่ไงเจอแล้วบันได
ไปปะ
น้ำมันอะไร เฮ้ยสโมก
โมกเหรอ
โมก
ฮันเตอร์นี่หว่าขอ
Reloading.
เออ
Charger!
ชาร์เจอร์
Let's not mess this up by shooting each other, okay?
แล้ว hunter อยู่ไหนวะ
ไม่รู้กระโดดผ่านหน้ากูไป
จ๊อบมาเร็ว
เอาเรื่องขอเก็บพิวแล้ว แมวเด้งแผว
ไอโลเชลแย่งอีกแล้วไอ้สัตว์อุตส่าห์รอ
อันนี้คืออะไร
Up now. Can I catch you up?
ดีมากอีหลีอยู่กู
มาเร็วเร็ว มีกาตนาอีกอันหนึ่ง ว่ะ
Ninja sword here.
กระสุนด้วย
กูไม่ใช่โซโลซะหน่อยสัส
เราถือได้3อันนี่โหโคตรเท่เลย ที่ฮิวงั้นกูเก็บที่ฮิวนะจ๊อบ
อืม
ที่ชุบอันเดียวก็พอแล้วจริงๆอ่ะ
เออ
ไปลุย เสียงวิ่งมาอีกแล้ว ไม่ชอบเลย
ไหนบอกโมเอะ
ก็เสียงโมเอะไงเลยไม่อยากฆ่า บูมเมอร์นี่หว่า
Boomer!
สักโดนอีก
<laughs> ไม่อยากฆ่าวิทย์ เฮ้ย
Can we leave others alone?
อุ้ยเฮ้ย
ทำไมหน้าวิทย์มาเป็นตารางวะ ทำไมกูอีกแล้ววะเฮ้ย ทำไมหน้าวิทย์มันแดงๆวะ มันเป็นเพราะด่านเนี้ย ช่วยกู ก่อน
Lend me a hand here.
แม่งโดนตลอด
วิทย์ โอ้ วิทย์หาพี่ไง นี่ไงมิกูเหมือนกัน
เออ
Thanks, man. I owe you.
ฮิวก่อนเลยเดี๋ยวตายแน่นอน มันเรียกว่าโอนี้ไอ้มิคุมันเป็นพี่สาว
ก็กูไม่ได้บอกพี่ชายเท่าไหร่ หรือกูผิด
ไม่กูละผิด
555บวก
จุดจุดจุดบวก
มึงจะบวกทำไมเนี่ยจุดจุดจุด
มาเฮอหน้า
แล้วกูยังไงยังงงทำไมมันต้อง555บวก
นั่นดิ
ตั้งแต่เกิดมานี่กูไม่เคยรู้เลยทำไมมันต้องใส่บวกเอ้ยตรงนี้มีห้องลับหรือเปล่า โอ้โหเฮียเข้าไม่ได้อ้วนไปโทษโทษโทษ
ตัว ไอ้มิโกะเข้าไม่ได้
เฮ้ยฮอยอยู่ตรงนั้นเอง
ทำไมบอทแม่งไม่เดินเข้ามาวะ แล้วมันล็อกประตูไม่ได้ถ้าบอทไม่เดินเข้ามา
You hear that, honey?
โห จอบล็อกประตูล็อกประตู
เฮีย Hunter มาพอดี
ไอ้จอบถ้ามึงไม่ฆ่ามันก็อาจจะได้ achievement ก็ได้
อุ้ยเฮีย
ไอ้เชี่ย gas can อีกแล้วเหรอ เร็วเร็วเร็ว
เหรอ สกิล
แล้วดูดิแต่ละที่ไม่อยู่ไกลไกลทั้งนั้นเลยว่ะ
Got it.
จอบไปกับข้างล่างเลย
เฮ้ยนี่มันห้องขังนี่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวปาระเบิดบูมไปให้
เออ
โอ้ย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 
อย่างไรตรงนี้ต้องมีเลือดเหรอวะ ได้3ถังแล้ว
เดี๋ยวขอเอาเลือดก่อนเถอะ ไม่ไหว
โอ้ยต้องเข้าคุกเหรอ
Got it.
เอ้าอีลิตาย
We got a charger.
เร็วได้ถังละ
Nightstick here.
เดี๋ยวห้องฝั่งนู้น
เรียบร้อย
เราขึ้นตรงนี้ไม่ได้
อยู่ไหนวะ ทำไมไอ้ดาวสุดท้ายส่วนใหญ่ต้องมีแต่เก็บน้ำมันวะไม่ชอบเลย
เริ่มยาก
เร็ว
แม่งเอาตรงไหนวะ
ต้องเปิดประตูคุกก่อน จ๊อบถ้าแกไม่รู้ตรงไหนแกมากับเขาเฉยๆก็ได้
มันเปิดประตูยังไงอะ
มันจะมีริเวอร์อยู่ริมกำแพงอันเดียวอ่ะ
เดี๋ยวละ
โอ้ยตกใจหมดเลย ชั้นนี้ไม่มีเหรอวะ
ด่านนี้มันคงจะเป็นด่านเติมน้ำมันที่ยากที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
มั้งแม่งต้องเฮ้ยเจอยาขอนะ
Grabbing first aid.
เฮ้ยแท้งเหรอ
แท้งเหรอ
ทำไมแผ่นดินไหว
ถ้าแทงจริงก็โห
ไม่รู้ เฮ้ยไปบอม
แต่ไอ้ด่านเก็บน้ำมันอย่างนี้ก็หนุกดีนะเว้ย ไม่ยากมาก
ไม่ยากมากเลย พูดจริงเลย
ใช่ไงก็ถ้าเป็นไอ้ด่านอื่นซอมบี้มันเยอะกว่านี้ไง ระวังจ็อกกี้
เชื่อเลย10 อันน่ะมันมาเพียบ อ้าวเฮ้ยทางนี้ไม่มีทางขึ้นเหรอวะ
I got it.
ได้มาแล้ว
เอ้ยบูมเมอร์
จะเอาขึ้นไปใส่ถังก่อนเลยแล้วกันเทียบะ
Nice.
โอ้ยแม่งกระเด็นมาถึงนี่เลยวะอ้วก Boomer
เอ้ยบอทหายไปไหนฆ่ามันเท
บอทมาอยู่กับกูหมดเลยวะ
บอทอยู่กับกูตัวหนึ่ง
เหรอ generator 7 อันแล้ว
Ammo.
อยู่ตรงไหนอีกวะฝั่งนู้นเลยเหรอ จัดไป
หนูไปลองนู้นเลยเปิดประตูให้แล้วน่าจะได้สัก2 อัน
Reloading.
ได้
I'm a reload.
โอ้เลือด69เลขสวย
Easy look.
เวนเดี๋ยวช่วยเราช่วยแกไปเอาเลย
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
Time to get some revenge.
โอ้ชั้นนี้ก็มีว่ะกูขอเปิดไปดูชั้นนี้ก่อน จ๊อบลงมานี่ดิชั้นนี้มี2 อัน
ตอนนี้ก็มี2 อันเหมือนกันเนี่ย
I got it.
โอ้ยอีกอันหนึ่งหายไปไหน
เสียงอะไรวะ
ยังไง
Got it.
มา ถังที่ 9ฮะ
บูมบูม ถืออยู่อ่ะ
เออ ถังที่9
Got it.
บูมมาตรงหน้าบันไดด้วย
ใช่ ไกลแล้วครับ4 อันสุดท้าย
I got it. Reloading. I got it.
ครบแล้วจ๊อบหรือเปล่าว่าขาด1 อัน
เดี๋ยวอีกอันหนึ่งกำลังไปเอาให้ เชี่ยอยู่ล่างเลยเหรอวะ
I got it.
โอ้ริเวอร์อยู่ไกลไกล
แม่งไม่อยู่ริมสุดอะ 10แล้ว
Got it.
ใครยิงวะ เฮ้ยลองเชน
11
เฮ้ยอะดรีนาลีนช็อต เฮ้ยแทงเหรอ
Got it.
แทง
12
One more can to go.
เอาสุดท้ายเชี่ยอยู่ไหน
กำลังหยิบมา
มึงอย่าเพิ่งช่วยมาก่อน
Ellis on the way.
อ้าวเอาไป
ขึ้นมาเลย
I got it.
ไปช่วยเลย
เฮ้ย
ไม่ก็มาเลยก็ได้เพราะว่าช่วยไปก็เท่านั้นน่ะ
ไม่เป็นไรสเปกติกแทง
เขาได้แล้ว มาเร็วจ๊อบฮอขึ้นฮอ
โอ้ยตาย
กูรอดคนเดียว
เชี่ย
<laughs>
สัตว์ ไอ้สัตว์
รอดคนเดียว
โอ้
ก็บอกให้มา ฟังกูไหม
ไม่เป็นไร
In memory of เอลิสโรยาสาวคนรอดคนเดียว นะครับสำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ